สำหรับดวงผู้หญิงที่เกิดวันเสาร์นะครับอ้าวเรามาดูกันว่าช่วงอายุเท่าไหร่นะถึงเหมาะสมในเรื่องของการแต่งงานนะครับตามตำราโบราณนะครับก็ลองเอามาปรับใช้ในยุคสมัยปัจจุบันดูนะครับนะเขาบอกว่าสำหรับผู้หญิงที่เกิดวันเสาร์เนี่ยนะ ผมมองดูดวงดาวเจ้าเรือนแห่งชีวิตความรักแล้วเนี่ยนะครับนะและครอบครัวของผู้หญิงที่เกิดวันเสาร์เนี่ยก็เห็นถึงอำนาจของดวงดาวแห่งผู้หญิงคู่ นะ เขาเรียกว่าผู้หญิงสำหรับผู้หญิงวันนี้นะครับนะกว่าจะได้พบคู่ที่เป็นคู่แท้นะหรือว่าคนที่คุณจะตัดสินใจแต่งงานได้นั้นน่ะต้องใช้ระยะเวลาพอสมควรเลยทำไมเป็นอย่างนั้นเขาบอกว่าเพราะตัวคุณเองเนี่ยนะเป็นคนที่คิดมากและถ้าคนที่ชอบใช้เวลาในเรื่องการพินิจพิเคราะห์เนี่ยนะครับนะเขาบอกว่าตัวคุณเองเนี่ยนะเมื่อตัดสินใจแล้วก็จะยอมรับนะผลของมันนะครับนะตามตำราเขาบอกว่าคุณก็จะยอมรับผลสัมฤทธิ์ของมันนะครับไม่ว่าจะดีหรือว่ามันจะพลิกล็อกไม่เป็นไปดังตามคาดหมายก็ตามนะครับคุณก็จะพร้อมที่จะตั้งรับสถานการณ์ได้ดีอยู่เสมอนะครับจึงขอทำนายว่านะในช่วงชีวิตนะครับหรือว่าช่วงอายุที่เหมาะสมในการแต่งงานนะก็หมายถึงว่า ช่วงที่ชีวิตคู่ลงตัวหรือว่าการแต่งงานเนี่ยในช่วงนั้นเนี่ยนะครับดวงครอบครัวก็จะพากันไปรอดนะ และอาจจะเป็นข้อมูลหนึ่งนะครับสำหรับในเรื่องการตัดสินใจในตัวคุณนะครับว่าเอ๊ะจะตกเขาเรียกตกปากรับคำหรือว่าจะลงหลักปักฐานกับใครสักคนก็นะในช่วงระยะเวลาที่จะพูดคุยกันต่อไปนะครับเขาบอกว่าสำหรับในยามที่คุณคิดว่าจะแต่งงานดีไหมหากมีใครถูกใจนะแล้วก็ขอในช่วงอายุที่เหมาะสมก็จะเป็นช่วงระยะเวลาดังนี้18จนถึง25ปีนะครับเป็นช่วงที่ผู้หญิงวันเสาร์จะพบกับความรักครั้งแรกนะครับ บางคนก็เป็นความรักนะทางหัวจิตหัวใจนะทางอารมณ์และความรู้สึกแต่ก็ยังไม่ได้เป็นคู่ชีวิตนะกันในชาติภพนี้เขาเรียกว่า puppy love ว่ากันอย่างนั้นนะครับบางคนก็ประคองนะความรักจนถึงวันที่แต่งงานหรือครองเรือนก็ได้เลยทีเดียวนะครับนะก็จัดได้ว่ามีแต่น้อยนะครับอ้าวช่วงอายุ28จนถึง33ล่ะก็เป็นอีกช่วงหนึ่งนะครับนะที่ดวงดาวแห่งชีวิตคู่เนี่ยทำให้คุณมีเรื่องต้องคิดและตัดสินใจเกี่ยวกับการแต่งงานนะครับผู้หญิงวันเสาร์หลายคนทีเดียวที่มีดวงอยู่คนเดียวนะหรือว่าเก็บหัวใจกับพรหมจรรย์เอาไว้นะครับกลับไปคืนพระพรหมในวันที่ลาโลกนะเพราะว่าเป็นคนดวงแข็งเป็นคนแข็งนะแล้วก็ยอมรับการปรับตัวของตัวเองไม่ได้นะครับจึงคิดว่าเอ๊ะอยู่คนเดียวก็ไม่เห็นน่าจะเหงานะแล้วก็จะเอาตัวรอดได้นะครับจากการเปรียบเทียบของดวงชะตาแล้วนะครับนะตามตำราได้กล่าวไว้ว่านะครับสถิติของผู้หญิงที่เกิดวันเสาร์เนี่ยที่เป็นแม่ม่ายหรือเป็นสาวโสดเนี่ยนะครับจัดได้ว่ามีมากเป็นอันดับต้นๆนะครับของคนที่เกิดทั้ง7วันเลยทีเดียวนะครับอ้าวตรงไม่ตรงอย่างไรก็พูดคุยกันได้นะครับสำหรับเรื่องของความรักความเหมาะสมนะครับขอบคุณที่ติดตามรับฟังคลิปครับผม